สวัสดีครับ ชื่อธณกร เอกสินิทธ์กุล เลขที่ 13 ครับ จะมาพาทำโจทย์แพทครับ ให้ A แทนเซตของจำนวนจริง A ทั้งหมดที่ x บวก a หาร x กำลัง3บวก 4x กำลัง2ลบ 7x บวก4เหลือเศษ 14 แล้ว m เป็นสมาชิกในเซต A ที่มีค่ามากที่สุด และ n เป็นสมาชิกในเซต A ที่มีค่าน้อยที่สุด m บวก n เท่ากับเท่าไหร่ ก็หาได้โดยทฤษฎีบทเศษเหลือครับ
มันระงับแค่ปลายมีด มันระงับแค่ปลายมีด ต้นมีดอ่ะมันก็ต้องไปเอาหินปูนออกให้หมดก่อนแล้วจึงใส่
จะได้แบบนี้ก่อนครับ
รถมันภาคใต้
ก็โจทย์บอกมาว่า x บวก a หาร x กำลัง3บวก 4x กำลัง2ลบ 7x บวก4ก็จะได้ลบ a ครับ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ อุ้ยขออภัยครับ
ลูกสาวลูกเลยมาพร้อมหน้ากันเนาะครอบครัว
แล้วโจทย์ก็บอกว่าเมื่อหารแล้วก็จะเหลือเศษ 14 ครับ ก็จะแทนตรงนี้เท่ากับ 14 แล้วก็ ตรงนี้จะได้แบบนี้ครับ
มันจะระงับได้แค่มือเดียวมันจะหายไป
ทีนี้ก็ย้าย 14 มาลบครับ ก็จะเหลือ 0
เราเกิดตัว มันเป็นแบบหลังข้างหน้า
แล้วก็ลบ 10 ครับ ทีนี้จะแยกตัวประกอบเพื่อหาคำตอบของ a ครับ ถ้าลองแยกดู จะได้ a บวก 2 คูณด้วย a ลบ 1 แล้วก็ a ลบ 5 ครับ ก็จะได้คำตอบเท่ากับลบ 2 1 แล้วก็ 5 ครับ แล้วโจทย์บอกว่า m เป็นสมาชิกที่มีค่ามากที่สุด ดังนั้น m ก็จะเป็น 5 ครับ แล้วก็ n เป็นสมาชิกที่มีค่าน้อยที่สุด n ก็จะเท่ากับ 2 ครับ ลบ 2 ครับ แล้วโจทย์ถามว่า m บวก n มีค่าเท่าใด ก็จะได้ 5 บวกด้วยลบ 2 ครับ จะเท่ากับ 3 ประมาณนี้ครับข้อนี้ ก็ตอบ 4 ครับ เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปครับ ครับผมจากข้อต่อไปก็ให้ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง a เท่ากับ1/5คูณ f x ลบ3น้อยกว่า1 b เท่ากับ x มากกว่าลบ3น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ2ครับ พิจารณาข้อความกขคครับ ก็เดี๋ยวมาหาช่วงคำตอบของ x กันก่อนครับ จาก a ครับ ที่ให้มาก็จะได้เท่ากับ1/5คูณ f x ลบ3น้อยกว่า1ก็ย้ายข้างปกติครับ x ลบ3แบบนี้ครับ แล้วก็ถอด f ครับ ก็จะได้ลบ5จะได้ x ลบ3มากกว่าลบ5น้อยกว่า5ครับ แล้วก็ย้ายข้างอาสมการครับ จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ b ก็บอกมาแล้วครับว่า x มากกว่าลบ3น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ2แล้วก็ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็จาก2บรรทัดนี้ครับ ก็จะเห็นว่า จะเขียนเส้นจำนวนได้แบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวไปพิจารณาข้อกขคนะครับ ข้อกบอกว่า A union B เท่ากับ x มากกว่าลบ3น้อยกว่า8ครับ จากเส้นจำนวนก็จะเขียนเส้นจำนวนของ A union B ได้แบบนี้ครับ ครับผมจากเส้นจำนวนก็จะได้ช่วงคำตอบของ x คือลบ3 x จากนี่ครับ จากเส้นจำนวน ดังนั้นข้อกก็จะถูกต้องครับ ทีนี้ข้อขอบอกว่า A intersect B เป็นสับเซตของลบ1กับ0ครับ ก็จากเส้นจำนวน A intersect B จะเท่ากับเซตว่างครับ ซึ่งเซตว่างเป็นสับเซตของเซตทุกเซต ดังนั้นข้อขอก็ถูกต้องครับ แล้วข้อคอบอกว่า power set ของ A intersect B มีสมาชิกอย่างน้อย2ตัว ก็หาจำนวนสมาชิกของ power set ครับ ก็จะได้จากสูตรนี้ครับ จะเห็นว่า 2 ยกกำลังจำนวนสมาชิกของ A intersect B แล้วจำนวนสมาชิกของ A intersect B ก็เท่ากับเซตว่างครับ ก็จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง0ครับ เท่ากับ 1 ครับ แปลว่า A intersect B จำนวนสมาชิกของ power set จำนวนสมาชิก power set ของ A intersect B เท่ากับ 1 ครับ ดังนั้นข้อคอก็เลยผิดครับ ข้อนี้ก็เลยได้ว่าตอบข้อ 2 ครับ ข้อความกและขอถูกต้องเท่านั้น ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ